ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สอง กับ เก้า เจาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง เน้น สองห้า สองเจ็ด เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เน้น เก้าห้า และ เก้าเจ็ด จุดสามตัว เจ็ดสองเก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ